มีน้องวัยรุ่นสาวอีกคนครับถามเข้ามาว่าถ้าหากให้แฟนล่วงเกินแค่เพียงภายนอกนี่ ถือว่าเสียความบริสุทธิ์หรือยัง
คุณถ้าจำได้ไหมมีคราวหนึ่งผมเคยเล่านิทานที่ว่าเดี๋ยวขอหอมแก้มนิดนึงนะขอไปดูนิดนึงนะในที่สุดก็เอามาแตะๆหน่อยนะนี่เสียความบริสุทธิ์ไปหรือยังนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยไอ้ความบริสุทธิ์เนี่ยมันต่างกับสมัยก่อนเยอะสมัยก่อนเจอกันก็จะต้องมีการเขาเรียกว่าสัมพันธ์กันให้ลึกซึ้งหลอมร่างกายไปเลยแต่ยุคปัจจุบันนี่มันมีเขาเรียกว่ามีวาไรตี้นะมีแหม
อ่า ปกิณกะ
มากินอากาศบางคนก็ทำรักด้วยปากให้บ้าง
<laughs> อ๋อ
บางคนก็ใช้แม่นางทั้งห้าให้บ้างนะบางทีก็เขาเรียกว่าสัมผัสภายนอกให้บ้างแล้วก็มีความสุขไปแล้วโดยที่อวัยวะส่วนนั้นไม่ใช้
อ่า ครับ อืม
ก็เพราะว่าคุณหมอก็สอนแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ก็สอนว่าห้ามใช้ตรงนั้นนะ
อืม
เราก็ใช้ไซลายหน่อย เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์คงตีความตามพจนานุกรมก็ไม่ได้อีกต่อไปแล้วเพราะแต่ก่อนก็จะบอกบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ก็คือสิ่งนั้นของคุณผู้ชายล่วงล้ำไปแม้แต่องคุลีหนึ่งก็ถือไม่บริสุทธิ์
ไม่ได้แล้วอ๋อ อืม
ทีนี้ไอ้ตอนนี้เนี่ยมันใจมันก็ไม่ค่อยบริสุทธิ์แล้วล่ะ มันเริ่มคิดถึงเรื่องนี้แล้วมันไม่เป็นผ้าขาวแล้วผ้าขาวคือเรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยสนนัก
ใช่
ก็โอเคแล้วนะที่สำคัญที่สุดเราถึงสอนว่ายังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อนอย่าลืมรักเนื้อรักตัวด้วยนะครับที่จะติดโรคติดลายทั้งหลายหรือจะติดลูกมาเนี่ยสำคัญนะครับและไม่จำเป็นก็อย่าหลวมตัวมากนักนะครับเพราะว่าก็รู้ๆอยู่นะรายการเราเนี่ยเป็นสื่อเชื่อมประจำว่าผู้หญิงคนไหนที่ยอมผู้ชายง่ายๆผู้ชายก็ทิ้งง่ายๆคนไหนที่ได้ยากๆไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องหันลำเรือกลับมาหาและก็ยังต้องบอกต่ออีกแล้วถ้าใครผ่านไปแล้วก็ถือว่ามันผิดพลาด อย่าได้ไปเก็บว่าแย่แล้วเนี่ยแหมเขาบอกว่าเนี่ยเป็นผู้หญิงไม่ดีเป็นอะไรต่างๆมันไม่ใช่ความไม่ดีงามหรือความดีงามมันไม่ใช่แค่อวัยวะส่วนนั้นส่วนเดียวมันอยู่ที่จิตใจของเรามันอยู่ที่การงานของเราหน้าที่ของเราเราดูแลพ่อแม่ดีหรือเปล่าเราดูแลสังคมดีหรือเปล่าถ้าพวกนั้นดีเผลอไปครั้งเดียวใครๆก็ให้อภัยครับ
อืม